นิทานเรื่อง นางอิจฉา เนิ่นนานมาแล้ว มีหญิงนางหนึ่งชื่อภัควดี นางอาศัยอยู่ในเมืองกรกฎ ภัควดีเป็นหญิงสาวขี้อิจฉามาก เห็นใครดีหรือเด่นกว่าไม่ได้เลย นางจะคอยใส่ร้ายคนอื่นให้เสียเสียหายหาย เพื่อชดเชยให้กับตัวเอง รู้สึกว่าเหนือกว่า และลดคุณค่าของผู้อื่น ให้ดูแย่ลงไป มีอยู่วันหนึ่ง นางภัควดี ได้ออกไปหาของป่า และแล้ว เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็บังเกิดขึ้น นางภัควดีโดนงูพิษกัด เข้าที่ข้อเท้าขวา ภัควดีรู้ว่าตัวเองคงไม่รอดอย่างแน่นอน นางพยายาม ร้องขอความช่วยเหลือ เท่าที่นางจะทำได้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีใครอยู่แถวนี้ไหม ช่วยข้าด้วย ในขณะนั้นเอง เจ้าหญิงนิโรบล เดินทางผ่านมาพอดี กล่าวถึงเจ้าหญิงนิโรบล นางชอบเที่ยวป่า หาสมุนไพร เป็นอย่างมาก และนางมีความสามารถในการรักษาผู้คนเป็นอย่างดี เจ้าหญิงนิโรบล ได้ยินเสียงของนางภัควดี ร้องขอความช่วยเหลือ นางก็ได้เดินตามเสียงนั้นไป และก็พบว่าภัควดี สิ้นสติอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เจ้าหญิงนิโรบล ไม่รอช้า รีบช่วยเหลือนางภัควดีทันที ในที่สุด นางภัควดีก็ฟื้นจากการหลับไหลด้วยพิษงู ภัควดีเมื่อตื่นขึ้น ก็รีบขอบคุณเจ้าหญิงนิโรบลเป็นการใหญ่ และนางก็เป็นหนี้ชีวิตของเจ้าหญิงนิโรบล ข้าขอบพระทัยเจ้าหญิงมากพี่คะ ที่ช่วยชีวิตข้า ข้าเป็นหนี้บุญคุณท่านแล้ว และจากนั้นเป็นต้นมา ภัควดีก็ติดตามรับใช้เจ้าหญิงนิโรบลเรื่อยมา กล่าวถึงคนขี้อิจฉา ยังไง ความอิจฉาก็ยังคงอยู่ในจิตสำนึก ของคนขี้อิจฉาอยู่วันยังค่ำ แต่จะแสดงออกมาตอนไหน เมื่อไร ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่ตนเองดูด้อยกว่า หรือเมื่อผู้อื่นไม่ให้คุณค่าความสำคัญ มีอยู่วันหนึ่ง ในขณะที่เจ้าหญิงนิรุบลกับนางภัควดี เข้าป่าหาสมุนไพรอย่างเช่นเคยนั่นเอง ทั้งสองก็ได้เจอกับเจ้าชายกรกฎ ซึ่งสิ้นสติอยู่ริมลำธาร นางภัควดีเมื่อได้เห็นหน้าเจ้าชายกรกฎ ก็เกิดความหลงรักเจ้าชายขึ้นมาทันทีด้วยรูปร่างหน้าตาของเจ้าชาย สง่างาม ดังเทพบุตร ทำให้นางภัควดีต้องการเจ้าชายมาครอบครองแต่เพียงผู้เดียว ส่วนเจ้าหญิงนิโรบล เมื่อเห็นเจ้าชายหลับไหลไม่ได้สติ ก็จับชีพจรดู ก็รู้เลยทันทีว่าเจ้าชายกรกฎโดนพิษของงูเห่าเข้า และถ้าไม่รีบช่วยอีก แค่ไม่กี่วินาที เจ้าชายกรกฎก็จะสิ้นลมหายใจทันที เจ้าหญิงนิโรบลรีบถอนพิษงู จากร่างกายของเจ้าชายกรกฎออกทันที จากนั้นเจ้าหญิงนิโรบลก็ได้ไปชำระร่างกายตัวเอง เพื่อขับพิษงูออก ในช่วงเวลานั้น นางภัควดีก็บังเกิดความอิจฉาริษยา เจ้าหญิงนิโรบลขึ้นมาฉับพลัน นางคิดว่าถ้าทันใดที่เจ้าชายฟื้นขึ้นมา แล้วเห็นหน้าเจ้าหญิงนิโรบลขึ้นมา เจ้าชายจะต้องหลงรักเจ้าหญิงเป็นแน่ นางจึงคิดแผนการอันชั่วร้ายขึ้น ในขณะที่เจ้าชายยังไม่ได้สตินั่นเอง นางภัควดีก็ได้เดินเข้าไปหาเจ้าหญิงนิโรบลที่กำลังชำระร่างกาย และทันใดนั้นเอง นางภัควดีก็ผลักเจ้าหญิงนิโรบลจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตา จากนั้นนางภัควดีก็แต่งองค์ทรงเครื่องของเจ้าหญิง และสวมรอยเป็นเจ้าหญิงนิโรบลแทน เมื่อเจ้าชายกรกฎฟื้นขึ้นมาเห็นภัควดีอยู่ตรงหน้า เจ้าชายกรกฎก็เข้าใจทันทีว่านางภัควดีช่วยชีวิตตน เจ้าเป็นคนช่วยชีวิตข้า ข้าขอบใจเจ้ามาก ไม่เป็นไรเพคะ เป็นหน้าที่ที่ข้าต้องช่วยชีวิตผู้คนอยู่แล้ว เมื่อเจ้าชายกรกฎได้ฟังคำพูดของภัควดี ก็พอใจในคำพูดของนางเป็นอย่างมาก และเจ้าชายกรกฎก็กล่าวกับนางภัควดีว่า ข้าจะแต่งงานกับเจ้า ที่เจ้าได้ช่วยชีวิตข้าไว้ เจ้ายินยอมหรือไม่ นางภัควดีเมื่อได้ยินดังนั้น นางรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก และอีกอย่าง นางภัควดีก็หลงรักเจ้าชายตั้งแต่แรกพบแล้ว ทำให้นางตอบตกลงทันที กล่าวถึงเจ้าหญิงนิโรบล เนื่องจากเป็นกรรมเก่าของเจ้าหญิงตั้งแต่ชาติที่แล้ว ทำให้นางต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ แต่เจ้าหญิงนิโรบลปฏิบัติดี และชอบช่วยเหลือผู้อื่นมาตลอด ทำให้เทพรักษ์ที่อยู่ในป่าแห่งนี้ ทราบถึงเรื่องราวทั้งหมด จึงได้ช่วยชีวิตของเจ้าหญิงนิโรบล เมื่อเจ้าหญิงนิโรบลฟื้นขึ้น นางก็ได้ขอบคุณเทพรักษ์ เจ้าหญิงนิโรบลคิดถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา นางไม่น่าช่วยชีวิตนางภัควดีเลย ขนาดนางช่วยชีวิตภัควดีให้พ้นจากความตาย และผลตอบแทน กลับมาหานางแบบไม่เห็นความดีของตนเลย หนำซ้ำนางยังคิดฆ่าตนอีก วดีได้เรียนรู้ถึงบาปบุญคุณโทษบ้าง เจ้าหญิงจึงออกเดินทางตามหาภัควดี และทราบข่าวว่านางภัควดีกำลังจะอภิเษกสมรสกับเจ้าชายกรกฎ เนื่องจากนางได้ช่วยชีวิตเจ้าชายกรกฎไว้ แต่หาใช่ไม่ เพราะนางภัควดีรู้ดีว่าเจ้าหญิงนิโรบลเป็นคนช่วยชีวิตเจ้าชายไว้ เจ้าหญิงนิโรบลจึงได้ปลอมตัวเข้าไปอยู่ในวัง และได้สมัครเป็นหมอหลวง เพราะนางมีความสามารถทางด้านนี้ ขอกล่าวถึงนางภัควดี เมื่อนางได้เข้ามาอยู่ในวัง และในไม่ช้า นางก็จะได้อภิเษกสมรสกับเจ้าชายกรกฎ นางปฏิบัติตนเช่นนาง ได้อภิเษกสมรสกับเจ้าชายกรกฎแล้ว พฤติกรรมของนางทำให้นางสนมกำนัลรู้สึกไม่พอใจ และไม่ชอบนางภัควดีเอามากๆ แต่จำใจต้องปฏิบัติการรับใช้ตามที่นางสั่งทุกอย่าง ก็เพราะเจ้าชายกรกฎเป็นหนี้บุญคุณที่นางได้ช่วยชีวิตเจ้าชายไว้ เมื่อครั้งเจ้าชายออกประพาสป่า แล้วโดนงูกัด นั่นเอง เจ้าหญิงนิโรบลทราบข่าวการซุบซิบนินทาของนางภัควดี ก็รู้เลยว่าไม่มีใครชอบนางเลย ด้วยความเฉลียวฉลาดของเจ้าหญิงนิโรบล นางก็ได้วางแผน ปล่อยงูเห่าเข้าไปในห้องของนางภัควดี ในขณะนั้นเอง เจ้างูเห่าก็กัดนางภัควดีเข้า นางภัควดีได้ให้คนช่วย นางภัควดีร้องให้คนช่วย พอดีกับที่เจ้าชายกรกฎเสด็จมาพอดี จึงรีบวิ่งเข้าไปยังห้องของนางภัควดี เจ้าพี่ เจ้าพี่ไหมคะ ข้าโดนงูเห่ากัด เจ้าพี่ช่วยข้าด้วย เจ้าชายเมื่อได้ฟังดังนั้น ก็รู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะนางก็เคยช่วยชีวิตตนจากพิษงูเห่าแล้ว แล้วเหตุใดนางถึงแก้พิษให้กับตนเองไม่ได้ ในขณะนั้นเองเจ้าหญิงนิโรบลก็ได้อาสาเข้ามาช่วยนางภัควดี ทันทีที่นางภัควดีเห็นหน้าหมอหลวงที่มาช่วยตน นางภัควดีก็จำได้ว่าเป็นเจ้าหญิงนิโรบล นางภัควดีรีบขอโทษเจ้าหญิงทันที และสำนึกผิดถึงสิ่งที่ตนได้ทำลงไป เจ้าหญิงนิโรบลได้ช่วยชีวิตนางภัควดีให้รอดพ้นจากความตายเป็นครั้งที่สอง และนางภัควดีได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้เจ้าชายกรกฎฟัง เมื่อเจ้าชายกรกฎได้ฟังดังนั้น ก็ได้เนรเทศนางภัควดีออกจากเมืองไป และเจ้าชายกรกฎก็ได้อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงนิโรบลในเวลาต่อมา ส่วนนางภัควดีก็ได้อาศัยอยู่กับพระฤาษีในป่า และปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมนับตั้งแต่นั้นมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่อิจฉาริษยาผู้อื่น ย่อมส่งผลให้ตนเองเกิดเป็นคนที่ไม่มีอำนาจวาสนา ยิ่งทำร้ายผู้อื่นที่มีคุณธรรมมากเท่าไหร่ ยิ่งกรรมหนักมากเท่านั้น ฝากไปด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ให้ช่องเล่านิทานครูสาวพารู้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ